กาศรวมๆนิดนึงนะครับ นะฮะ ตอนนี้มากัน หลากหลายนะครับมาจากใครมาจากภาคเหนือมั้งครับมีไหมครับ ภาคเหนือก็มีนะครับใครมาจากภาคกลางครับใครมีมาจากภาคกลาง ยกมือครับเนี่ยฝั่งนั้นครับมาจากภาคกลางครับมาจากภาคกลางก็มีนะครับเรามากรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยกันนะครับภาคกลางใครมาจากภาคใต้ครับ ภาคใต้ภาคใต้ ภาคใต้นะครับนี่ภาคใต้ก็มีนะครับ ใครอยู่กรุงเทพอยู่แล้วครับใครอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว โอ้กรุงเทพอยู่แล้วเนี่ยครับแผ่นเนี่ยฮะแผ่นกล้องเลยครับเนี่ยฮะชูมือเนี่ยกรุงเทพอยู่แล้วนะครับ ครับ วันนี้นะครับพี่น้องเรานะครับ ได้ร่วมนะครับเดินทางกันมานะครับโดยที่ บางส่วนนัดหมายบางส่วนไม่ได้นัดหมายนะครับแต่ ด้วยสัญญาทางจิตใจด้วยความเป็นห่วงชาติบ้านเมืองกันนะครับ จึงได้มา ทัวร์ นะครับกระทรวงมหาดไทยแบบครบวงจร เมื่อเช้าเราไปที่ กระทรวงมหาดไทยคลองหลอดนะครับที่สนามหลวงและได้ยื่นเอกสารให้กับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปแล้ว และได้ยื่นเอกสารถึงตัวแทนของปลัดกระทรวงมหาดไทยไปแล้ว ช่วงบ่ายนี้ นะครับเรามาที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยที่เราจะมีนัดในการยื่นเอกสารสำคัญถึงอธิบดีกรมการปกครอง และ ยื่นให้กับผู้อำนวยการกองสนับสนุนอิสลามและกิจการฮัจญ์ นะครับ ทำไมต้องยื่นหลายที่ มีคำถามมา แน่นอนครับ พี่น้องคนไทย ที่ รับรู้ และเจอปัญหามาอย่างยาวนานหลายสิบปี ยังไม่ได้รับการแก้ไข ความทุกข์กายทุกข์ใจ นะครับ เนื่องจากมีการ ก่อกำเนิดกฎหมายอิสลามขึ้นมา ตั้งแต่ปี 2524 เป็นพรบฮัจญ์นะครับ ไปเปิดช่องให้มุสลิมนะครับ สามารถนะครับใช้กฎหมาย บังคับให้ข้าราชการไทย ถึงขั้นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ และอีกหลายหน่วยงาน ข้าราชการต่างๆ ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนกิจการฮัจญ์ให้อิสลาม แล้วมีการบังคับถึงขั้นว่า ถ้าไม่ทำตามมีโทษจำคุก 5 ปี ปรับอีก 100,000 บาท นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้เอง มันเป็นการ ก้าวก่าย นะครับรัฐธรรมนูญของไทย เป็นการละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญของไทย มาอย่างยาวนาน โดยที่ คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศได้แต่มองตาปิบๆเพราะก่อนหน้านี้ พวกเราได้แต่ดู แล้วเราก็ได้แต่รอ จะมีใครมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ ทำไมถึงมีแต่การสนับสนุน นะครับกองกิจการฮัจญ์ ให้มุสลิมได้เดินทางไปแสวงบุญได้ที่ซาอุ เอาละข้าราชการหลายสิบกระทรวงไปสนับสนุน เอางบประมาณแผ่นดินไปสนับสนุน นะครับ แถม ยังมีงบประมาณให้มุสลิมได้เรียนฟรี ตั้งแต่อนุบาลยันมหาลัย แล้วไม่ต้องสอบแข่งขัน ได้โควต้า เรียนจบออกมายังได้โควต้าเข้าทำงานในหน่วยงานของราชการหลายหลายหน่วยงาน มาตลอดยาวนานมาหลายสิบปี เท่านั้นยังไม่พอครับ วัดวาอารามกว่าจะได้สร้างมาแต่ละวัดต้องใช้เงินบริจาค พระสงฆ์องค์เจ้าหรือชาวพุทธต้องมาช่วยกัน มีใครเคยเห็นวัดบังคับไหมฮะว่า จะต้อง ร่วมบุญที50,000 100,000มีไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับมีใครเห็นไหมว่า อยู่ดีมีงบประมาณแผ่นดินนะครับไปสนับสนุนสร้างวัด หลัก10 ล้าน100 ล้านมีไหมฮะ แต่กลับกลายเป็นมีงบประมาณแผ่นดิน ไปสนับสนุน มีงบอบตอบจต่างๆไปสนับสนุนการสร้างมัสยิด ได้ นอกจากนั้นนะครับ เพียงแค่สร้างมัสยิด3 แห่งในจังหวัดไหนก็แล้วแต่ เขาสามารถตั้งกรรมการการศาลาประจำจังหวัดได้ มี คณะกรรมการตั้งแต่9 คนถึง30 คน แล้วยังสามารถที่จะไปเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ว่าการจังหวัดได้ด้วย นะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ หน่วยงานที่เรามาเนี่ยครับ กรมการปกครองเนี่ยครับ มีการออกเอกสาร ให้กับผู้ว่าการจังหวัด นายอำเภอตำบลผู้ใหญ่บ้าน นายกเทศบาล นะครับ ให้สนับสนุนการสร้างมัสยิดตามพรบอิสลามปี 40 โดยที่ไม่ได้มีอะไรกำกับเลยว่า แต่ จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและธรรมนูญของไทย ผลปรากฏว่ามีการไปสร้างมัสยิดในชุมชนชาวพุทธมากมายครับ บางชุมชนก็ได้แต่ก้ำกลืนฝืนทนเพราะว่าไม่รู้จะแก้ยังไงจะสู้ยังไง แต่บางชุมชนนะครับ ได้เริ่มรู้ข้อกฎหมายก็เลยเริ่มสู้ด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญ อย่างตัวอย่างเช่น ที่กฤษณพงศ์โมเดล ที่ได้ใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับในการเรียกร้องสิทธิ์ จนกระทั่งเกิดกฤษณพงศ์โมเดลจนกระทั่งทำให้ มัสยิดที่สร้างไปแล้วในชุมชนชาวพุทธต้องถูกรื้อถอนไป ก็ต้องตายซากไปนะครับ แต่ยังไม่จบ ข้าราชการยังไม่เซ็นยกเลิกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ก็ต้องต่อในการ ชั้นปปช.ต่อไป เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ จึงเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่เราจะมาทวงคืน สิทธิ์ของคนส่วนใหญ่ของประเทศใช่ไหมครับ ทวงคืนความเป็นคนไทยพุทธที่เราควรที่จะได้รับสิทธิ์คุ้มครองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับการมากรมการปกครองครั้งนี้เราจะมายื่นเอกสาร นะครับให้ช่วยตรวจสอบ ให้ช่วยแก้ไข ให้ช่วยยกเลิก กฎหมายพรบฮัจญ์ของอิสลาม ให้ช่วยยกเลิกหรือตรวจสอบหรือแก้ไขกฎหมายอิสลามของ อิสลาม ให้ช่วยตรวจสอบคำสอนในคัมภีร์อัลกุรอานหลายหลายคำสอนที่กลับกลายว่าไปสอนให้เกลียดชังคนต่างศาสนา ไปสอนว่าถ้าคนไหนไม่นับถืออัลเลาะห์สามารถที่จะ ฆ่าเขาได้ตัดคอเขาได้ หั่นนิ้วเขาได้ อย่างนี้มันเป็นคำสอน ที่ดีแหละครับ แต่กรมการปกครองกลับไปสนับสนุนได้ยังไง นะครับ ปกครองที่จะต้องทำหน้าที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย แต่กลับไปสนับสนุนสิ่งที่ไม่ควรสนับสนุนอย่างนี้ทำถูกต้องไหมครับ เราจึงมาเรียกร้องและให้ข้อมูลกับข้าราชการไทยให้รู้ความจริง แล้วให้รู้ว่าภาคประชาชนตื่นรู้แล้ว ถึงภัยร้ายขนาดนี้ คุณก็จะมีผลในเรื่องของการทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเสียเอง นะครับ นั่นยังเป็นทางการไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมการปกครอง ไม่ว่าจะเป็นกองสนับสนุน อิสลามและกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย
ที่พวกเรากลุ่มอปพสนะครับ แล้วก็ประชาชนชาวพุทธชาวไทยที่มากรมการปกครองในวันนี้ ก็อยากจะมาร้องเรียนต่อท่านอธิบดีกรมการปกครองถึงพรบอิสลามทั้ง3ฉบับตั้งแต่ปี 2440 แล้วก็ 59 นะครับว่าพรบเหล่านี้เนี่ยนะครับ หรือว่ากฎหมายของเขาเนี่ยนะครับ มันเป็นกฎหมายหรือพรบที่มันมาซ้อน กฎหมายของเราไหมมันเป็นการบริหาร ซ้อน ข้าราชการซ้อนรัฐบาลไทยของเราหรือไม่นะครับ นี่คือสิ่งที่เราชาวพุทธเราชาวไทยเนี่ยนะครับ เห็นว่าสิ่งที่ ข้าราชการไทยนะฮะจำเป็นที่จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อตามพรบของเขาเนี่ยนะครับของศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับผมถือว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญไทยซึ่งประเทศไทยเราเป็นราชอาณาจักรนะครับเป็นราชอาณาจักรนะครับมีพระองค์พระมหากษัตริย์ของเราทรงเป็นพระประมุขนะฮะฉะนั้นพรบของเรานะฮะหรือทานโทษ กฎหมายแล้วก็รัฐธรรมนูญเรามีได้แค่หนึ่งฉบับครับไม่ใช่เอากฎหมายของอิสลามมาซ้อนกฎหมายของเราแล้วก็มาบังคับกดขี่ข้าราชการของไทยเรานะฮะแล้วก็มากดขี่ประชาชนคนไทยของเราอีกต่อหนึ่งนี่คือสิ่งที่พวกเราวันนี้ต้องมาเรียกร้องให้ประชาชนคนไทยของเราได้รับรู้รับทราบว่าวันนี้อปพสได้มาทำหน้าที่นะครับได้มากรมการปกครองแล้วนะครับเพื่อที่จะมายื่น เอกสารให้ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้ท่านอธิบดีกรมการปกครองแล้วก็ข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยได้พิจารณาถึงสิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ขออนุญาตเท่านี้ครับ
ครับเดี๋ยวขอเสริมอีกนิดหนึ่ง ประเด็นข้อสำคัญท่านรู้ไหมครับว่า พระราชบัญญัติปี 2540 ถูกแก้ไข ท่านเข้าไปดูนะครับถูกแก้ไขโดยจากเดิมนะครับจุฬาราชมนตรีเนี่ยเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี คอเต็ปโตอิหมัมเป็นที่ปรึกษา ผู้ว่าเป็นที่ปรึกษานายอำเภอ หลังจากมีการปฏิวัติเสร็จนะครับปฏิวัติเสร็จมีการแก้กฎหมายกันเอาจุฬาราชมนตรีเป็นผู้ให้คำปรึกษาท่านดูครับ นิยามนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับเป็นผู้ให้คำปรึกษา โตอิหมัมคอเต็ปเป็นผู้ให้คำปรึกษานี่คือเรื่องใหญ่แล้วก็นายกรัฐมนตรีอธิบดีเป็นเลขาจุฬาราชมนตรีพวกนี้เรารับไม่ได้ครับเราฟังแล้วเรารับไม่ได้ในฐานะเราชาวพุทธครับฝากท่านด้วยไปดูข้อกฎหมายเหล่านี้ด้วยครับผม
ที่ว่ามันเป็นกบฏในราชอาณาจักรเราแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ผมขอเพิ่มสุดท้ายนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากกรมการปกครองเนี่ยปัจจุบันมีการออกเอกสารนะครับ ถึงผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอตำบลผู้ใหญ่บ้านให้สนับสนุนการสร้างมัสยิด นะครับตามพรบอิสลามปี 40 ครับ สิ่งที่ตามมาคือข้าราชการต่างๆเนี่ยก็ทำตามแต่พอทำตามแล้วเนี่ยมันผิดกฎหมายและธรรมนูญไทย หลายมัสยิดไปสร้างอยู่ในชุมชนชาวพุทธ แล้วเกิดความเดือดร้อนกันมากมายครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้ต้องแก้ไขโดยด่วนไม่งั้นแล้วนะครับจะมีผลต่อทั้งข้าราชการที่ต้องเดือดร้อนแล้วพื้นที่ชุมชนชาวพุทธเดือดร้อนกันหมดเลยทั้งประเทศตอนนี้ครับ ผมมีหน้าเอกสาร ที่เกิดจากกรมการปกครองส่งไปยังจังหวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกกาฬสินธุ์นะครับชลบุรีหรือต่างๆนะครับ ไปในเขตชุมชนชาวพุทธด้วย นะครับเรื่องตรงนี้ไม่เหมาะสมเลยนะครับเรื่องนี้ต้องแก้ไขต้องมีคำตอบให้คนไทยพุทธทั้งแผ่นดินว่าทำไมทำอย่างนี้ นะครับต้องหาทางแก้ไขโดยด่วนนะครับ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตรับไว้นะแต่ว่าคือขอเลขขอเส้นเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับ เดินครับเดิน
เดี๋ยวภาพนิ่งก่อน ครับ ขอภาพนิ่งครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตพูด
เชิญครับเชิญ
ได้เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
รับก่อนนะครับ ในฐานะของตัวแทนกรมการปกครองนะฮะก็ขอรับเรื่องนี้ไว้ตรวจสอบนะครับ
เชิญกัน
แต่ทั้งนี้เนี่ยทางกรมการปกครองยืนยันนะครับว่าคนไทยนะครับ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดนะครับ ประเทศไทยนะครับ ให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาและเป็นคนไทยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยหากมีประเด็นในเรื่องข้อกฎหมายหรือทางเศรษฐกิจ ที่อาจจะซ้ำซ้อนหรือมีอย่างไรที่ทาง ผู้ร้องอาจจะไม่สบายใจนะครับ ทางกรมการปกครองนะครับ จะรับไว้แล้วเพื่อพิจารณา ตรวจสอบว่ามันเป็นจริงตามที่ได้ร้องเรียนหรือไม่นะครับ และจะดำเนินการในทางที่เหมาะสมต่อไปนะครับทางนี้เนี่ยเดี๋ยวจะรับเรื่องนี้ไว้นะครับมีการลงเลขรับเข้าระบบแล้วก็จะดำเนินการตามที่มีการร้องเรียนนะครับ ผมครับไม่ต้องห่วงนะฮะถ้ามีเรื่องใดที่มันเป็นปัญหา หรือยังไงก็อยากทำความเข้าใจกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธหรือชาวอิสลามศาสนาอิสลามนะครับก็เราก็เป็นชาวไทยเหมือนกันนะครับ ผมครับยังไงทางข้าราชการเองไม่ ยังไงต้องดำเนินการอย่างเท่าเทียมกันทั้งหมดนะครับ ในความที่เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับ
มุสลิมเขาได้โควต้าเรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลจนมหาลัยจบมาได้ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการโดยไม่ต้องสอบแข่งขันเลย
ครับ
มันไม่ได้เท่าเทียมกันมาครับปัญหามันคืออย่างนี้
ได้ฮะอันนี้ต้องไปตรวจสอบว่า
นะครับ ครับ
มีเหตุใดจึงเป็นอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะรับเรื่องไว้ก่อนนะครับครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ